พาพี่พาน้องมาสับหน่อไม้เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ พามาเบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้
หน่อขาว
โอ้ย หน่อไหลงาม หน่อไหลไปต้ม อ๋อ อยู่เทิงๆ นี่ก็มีคนตัวนี้ พาพี่น้องมาเที่ยวภู สามหน่อ บรรยากาศธรรมชาติเด้อพี่น้องเอ้ย แถวนี้มันสิหน่อน้อย โอ้ เปียกเถาะเถาะ เปียก นี่เนี่ย คนเอาเนี่ยนี่ หน่อฮวกเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาหาเอาหน่อฮวกไปเฮ็ดหน่อส้ม บ่แม่นหน่อส้มครับ ไปเฮ็ดแหนม แหนมหน่อไม้ครับพี่น้อง นี่ครับ หน่อฮวก หน่อฮวก เอาหน่อฮวกเข้าไปเฮ็ด ไปเฮ็ด เอาไปเฮ็ดหน่อส้ม เอาไปเฮ็ดแหนมพี่น้อง เอาไปเฮ็ดแหนม ไป ย่างไปเรื่อยๆ ที่นี่หน่อหนึ่ง ไม่ค่อย เอาเสียมไม่ค่อยก็ได้ โอ้ เสียบพลาด เอาเสียม โอ้ เปียกทั้งเปียก เดี๋ยวเอาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เอาหน่อไม้ไปทำแหนม ไปเฮ็ดแหนมหน่อไม้ได้พี่น้อง เฮ็ดแหนมหน่อไม้ โอ้ หน่อไม้กำลังออกต้นนี้แหม หน่อขาวๆ งามๆ เลย ได้ปะ เบิ่งดูนี่ หน่อนางดินพี่น้องเอ้ย กล้องให้พี่น้องเขาเบิ่งนำก่อน เห็นหน่อนางดินปะ เห็นไหม นั่นน่ะ พี่น้องครับ หน่อนางดิน งามๆ เลยเบิ่งดู โอ้ย เอา ไป ย่างต่อพี่น้อง ไปลืมเอาไม้กันสั่นมา ไปเทิงๆ พุ้นติ ย่างอ้อมทางใต้ บรรยากาศ ไปเที่ยว เที่ยวภูเด้อพี่น้องครับ ธรรมชาติ โอ้ย อากาศสดชื่น เอา เสียม เนี่ยพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ ปึ๊บ บรรยากาศทางพุ้นเป็นห้วยเด้อพี่น้อง ไป ย่างขึ้นไปเรื่อยๆ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเทิงภู สำหรับผู้ที่ โอ้ นี่เป็นฮอยเพิ่นนั่น มาเอาหน่อไม้ครับพี่น้อง แล้วเพิ่นได้หน่อไม้แล้วเพิ่นเผาเทิงภูเลย หน่อไม้เฮา อ่อน อ่อนอยู่เนาะ นี่หน่อหนึ่ง อ่อนดีดี โอ้ย พี่น้อง ต้มลวกแจ่ว ต้ม นั่น หน่อหนึ่งอยู่ทางใน หน่อใหญ่ เออ อ้อมไปทางพุ้น เห็นปะ เอาได้ปะล่ะ
เอายาก เพราะมันเพิ่นบ่เอากัน
เออ เอา ไว้ ไว้ต่อพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาหาเที่ยวเด้อพี่น้อง หาเที่ยว ต้นนี้เป็นต้นอิหยังฮะ ต้นขิงบ่
ต้นจันหอม
อันนี้เป็นต้นจันหอมพี่น้อง ต้นจันหอมนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศหิน หินภู ฮะ หินภูบ้านเฮา พี่น้องเอ้ย อยากให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็น ไปเบิ่งคุณยาย ใช่ละ ไปแล้วบ่เนาะเขา อันนี้แม่นกระชายบ่นี่
บ่
เป็นนี่บ่ที่ว่าจันหอม
หว่านอิหยังบุ
หว่านหยังล่ะพี่น้อง งาม
เป็นคือดอกกระเจียว ขนาดตัวยังที่ยังออก บุญ
บรรยากาศเทิงภูครับพี่น้อง หนีบ่พ้นหน่อไม้คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นสวนหน่อไม้ แต่ว่ามาเที่ยวหาหน่อไม้ เอ้า เสียงงัว ใช่ ไปเล่นทางพี้เฮา โอ้ เปียกฮอย ฮอยทับเพิ่นเผา พี่น้อง ฮอยทับเผาหน่อไม้ โอ้ย บ่ได้มาโดนแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเทิงภู พู้นน่ะ พายอันถุงพายมา เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคนหลาย คนหลายกว่าหน่อไม้ กำลังออกเด้อพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ หน่อไม้กำลังออก ฝนหัวกะเซาตกเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็นไม้ข้าวหลามเด้อพี่น้อง เนี่ยไม้ที่เฮ็ดข้าวหลาม ที่ว่า เวลาขึ้นภูหรือว่ามาพักแรม กอไผ่กอนี่เพิ่นเอิ้นไผ่อิหยังนี่ตู้ ไผ่เปาะไผ่เปาะนี่ ที่ว่าเอาไปเฮ็ดข้าวหลามนะพี่น้อง เอาลำแก่บ่
เอาลำพอดี
เอาลำพอดีตัวนี้ก็สิแก่พร้อม เอาลำพอดีกลางๆเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ลำที่ว่าพอดีพอดี พอดี เอ๊ะเป็นลำ ก็สิเป็นลำเก่าหลายพี่น้อง ลำที่ว่าพอดี พอดีก็คือ เอาลำปีแรกเด้อพี่น้องนี่ ลำปีแรกเอาไปเฮ็ดข้าวหลาม เนี่ยมีคนตัดไปแล้ว ก้อนหิน ก้อนหินทั้งภูพี่น้องก้อนบักใหญ่เลยเบิ่งดู บรรยากาศ อยู่เทิงภูเด้อพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศโอ้พี่น้องหลาย คนขึ้นมาหลายคัก คนขึ้นมาหาหน่อไม้ ให้พี่น้องไปเบิ่ง ให้พี่น้องย่างเบิ่ง